เติมคำตอบมีภาพมาให้ อ้อมวิ่งในลู่สองวิ่งมาเป็นอันดับที่เท่าไร ลู่สองก็คือใครคะจากโจทย์ ลู่สองก็คืออ้อม วิ่งมาเป็นอันดับที่เท่าไรนะคะ เส้นชัยใครที่อยู่ใกล้เส้นชัยก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งไล่ไปนะคะ ลู่สี่เป็นอันดับที่หนึ่ง ลู่ห้าเป็นอันดับที่สอง ลู่หนึ่งเป็นอันดับที่สาม ลู่สามเป็นอันดับที่สี่ ลู่สองเป็นอันดับที่ห้าเป็นอันดับที่ห้านะคะ ก็คืออ้อมวิ่งในลู่สองวิ่งมาเป็นอันดับที่ห้า